คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยหุ้นนะคะ รวมทุกหุ้นงวดประจำวันที่ 30 เดือน เมษากันนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 29 นะคะ เมื่อกี้ต้องรอผลอังกฤษเยอรมันแล้วก็รัสเซียนะคะ เพื่อนๆมาแล้วเนาะ ต้อมให้เด่นที่เลข 9 และเลข 2 นะคะ วิ่ง 9 รูด 2 นะคะเพื่อนๆมาดู หุ้นไทยนะคะ 46 นะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะ ส่วน 67 นะคะเพื่อนๆไม่เข้าเหมือนกันนะคะ หุ้นไทยไม่เข้าเนาะ นิเคอิ ปิดนะคะเพื่อนๆจีนช่วงเช้า 04 ไม่เข้านะคะ 34 ก็ไม่เข้า ช่วงบ่ายนะคะ 08 เนาะ เข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ 08 ส่วน 70 นะคะ เลขในตารางมีเนาะ7กับ0นะคะเพื่อนๆต้องไม่ได้เจาะให้นะคะ ไม่เข้านะคะ เข้าแต่ 08 เนาะห้างเส่งนะคะห้างเส่งเช้า 140 นะคะ ไม่เข้าเนาะ06 นะคะก็ไม่เข้านะคะ ช่วงบ่าย 26 ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่รูด 2 นะคะ ก็เข้า 26 เนาะแล้วก็ 29 ด้วยนะคะ รูด 2 เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะตัวที่เจาะก็ 29 ตรงๆนะคะ ส่วนเกาหลีนะคะเพื่อนๆ6 2 3 2 ตัวบน 2 3 เข้าตรงๆเลย ท่านไหนที่รูด 2 ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ส่วน 91 นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลข 9 นะคะ ก็เข้าหลัก 10 เนาะ91 นะคะ มาดูไต้หวันค่ะ666 มาตองเลยนะคะเพื่อนๆต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลด้วย 2 ตัวล่างเบิ้ล66 นะคะ ต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลไม่เข้านะคะ แล้วก็ 2 ตัวล่าง 87 นะคะเพื่อนๆเลขในตารางมีเลข 8 กับเลข 7 แต่ต้องไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนๆอันนี้หลุดนะคะไม่เข้า สิงคโปร์นะคะ58 นะคะไม่เข้านะคะ02 2 ตัวล่างนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ เข้าตัวกลับเนาะมาดูอินเดียกันต่อนะคะ 594 นะคะเพื่อนๆอินเดียเนาะ ท่านไหนที่วิ่งเลข 9 นะคะ เข้าหลัก 10 นะคะเพื่อนๆส่วน 10 นะคะ เข้าตรงๆเลยเนาะ ตัวกันค่ะกันเลข 1 นะคะ เข้าตรงๆส่วนดาวโจนส์นะคะเพื่อนๆ038 38 นะคะเพื่อนๆ ไม่เข้านะคะ55 ก็ไม่เข้าเนาะอังกฤษค่ะผลออกเมื่อกี้นะคะ ตอนแรกเป็น 128 นะคะเพื่อนๆก็28 ก็เข้าเนาะแต่เลขดีดนะคะดีดไปเป็น 148 นะคะเพื่อนๆไม่เข้าเลยนะคะตอนแรกต้องมาคิดว่าเข้าตัวเด่นเลยนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดก็คือเข้า28เลยเนาะแล้วก็ เป็น48กับ19นะคะ19ท่านไหนที่วิ่ง9นะคะก็เข้าเนาะหลักหน่วยนะคะเยอรมันนะคะเพื่อนๆ420ค่ะอันนี้ก็เข้าตรงๆนะคะ420เนาะ เข้าตรงๆ20นะคะส่วน98ก็เข้าตรงๆเลยนะคะ เด่น9เด่น2เนาะเยอรมันนะคะเข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแล้วก็รัสเซียนะคะ938อันนี้ไม่เข้าเนาะส่วน29นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง9และรูด2นะคะก็เข้าเนาะ หุ้นช่วงดึกนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะมีเสียดายอังกฤษไปนิดเดียวนะคะ อังกฤษพลาดไปเนาะเป็น148นะคะเพื่อนๆมาดู ของงวดวันที่30นะคะเดือนเมษาเนาะเลขในตารางนะคะเพื่อนๆมีเลข9เลข2 5 0 6 3 7นะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะเด่น0และเด่น6นะคะ เลข0จะเป็น02 03 07แล้วก็09นะคะ เลข6มี62 63 67 69นะคะตัวกันจะเป็นเลข5นะคะเพื่อนๆ กันเลข5เนาะมี50นะคะ52 57แล้วก็59นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ06ค่ะ29 53ตัวสุดท้ายนะคะ97ค่ะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะส่วนสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข0รูดเลข6นะคะ อย่าลืมตัวกลับด้วยเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ต้องฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ วันนี้ต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย